เอ ไอ ทำนาย ADA จะแตะ สี่ร้อย บาทใน สี่ ปี สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลด เซาท์ออสเตรเลียครับผมสำหรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ เทคโนโลยีต่างๆ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ แล้วก็ทาง ซี เค บี Studio ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆ แล้วก็สามารถติดตามกันได้ครับ โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ วันนี้มีข่าวคราวเรื่องของ ADA มาฝากกันนะ ใครที่เป็นสาวก ADA นะฮะถือครองอยู่ฟังทางนี้นะครับ Bard เอ ไอ ฮะทำนายว่าเหรียญขวัญใจนักลงทุนอย่าง ADA เนี่ยจะมีราคาพุ่งแตะ สี่ร้อย บาทครับในอีก สี่ ปีข้างหน้าครับ สี่ ปีนะฮะรอได้รอนะสำหรับนักลงทุนในตลาดคริปโตในไทยฮะนอกจากเหรียญหลักๆอย่าง Bitcoin แล้วก็ Ethereum แล้วนะฮะก็ยังมี ADA นี่แหละนะที่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะฮะจากเครือข่าย Cardano ฮะที่หลายๆคนก็ถือกันไว้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ เอ ไอ เนี่ยฮะก็เลยมีการทำนายนะอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยแล้ว ADA จะมีทิศทางอย่างไรนะฮะ Bard เอ ไอ ของ Google นะฮะก็คาดการณ์ราคาที่เป็นไปได้สำหรับ ADA ครับว่าอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะมันจะมีราคาประมาณไหนโดยพิจารณาจากราคาปัจจุบันแล้วก็ปัจจัยต่อไปนี้นะฮะปัจจัยแรกก็คือการพัฒนาทางเทคโนโลยีนะฮะเครือข่าย Cardano เนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็พัฒนาคุณสมบัติใหม่ๆนะอย่างต่อเนื่องนะสิ่งนี้เนี่ยอาจนำไปสู่การยอมรับแล้วก็เพิ่มความต้องการ ADA ที่เพิ่มมากขึ้นครับซึ่งก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ราคาสูงขึ้นได้นะครับอีกปัจจัยก็คือการลงทุนของสถาบันนะฮะสถาบันจำนวนมากครับก็กำลังหันมาลงทุนใน cryptocurrency นะฮะสิ่งนี้ก็อาจจะนำไปสู่ความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับ ADA ด้วยนะฮะก็อาจจะทำให้ราคาสูงขึ้นได้เช่นกันนะครับปัจจัยต่อมาฮะก็คือกฎระเบียบของรัฐบาลครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยก็หาวิธีนะฮะควบคุมเหรียญคริปโตต่างๆนะฮะแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยนำไปสู่ความไม่แน่นอนในตลาดนะฮะซึ่งอาจทำให้ความต้องการ ADA เนี่ยลดแล้วก็ส่งผลให้ราคาเนี่ยลดลงได้เช่นกันมันมีทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับซึ่งจากปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ว่า ADA เนี่ยจะไปถึงระดับราคาต่อไปนี้ครับในอีก สี่ ปีข้างหน้านะครับปีนี้ฮะ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์นะฮะนี่คือที่ทำนายไว้นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยไปที่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับ สองพันยี่สิบห้า สาม ดอลลาร์ สองพันยี่สิบหก ห้า ดอลลาร์ พูดง่ายๆคือขึ้นประมาณเท่าหนึ่งนะฮะต่อปีนะครับจริงไม่จริงไม่รู้นะถ้ามันขนาดนี้ได้ก็คนก็คงจะแฮปปี้กันนะฮะอย่างไรก็ตามครับนี่เป็นแค่การคาดการณ์นะฮะในอีกสิบปีข้างหน้านะของราคา ADA นะอาจจะสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงก็ขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาดด้วยนะครับนอกจากปัจจัยที่กล่าวไปข้างต้นนะยังมีปัจจัยอย่างอื่นนะที่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะที่อาจมีผลต่อ ADA ครับก็จะมี ดังนี้ฮะ ก็คือประสิทธิภาพโดยรวมของตลาดคริปโตครับนี่คือปัจจัยแรกนะครับ ราคา ADA เนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับประสิทธิภาพโดยรวมของตลาดสกุลเงินดิจิทัลครับ หากตลาดคริปโตโดยรวมเนี่ยประสบกับ ตลาดขาขึ้นนะเป็นเอ่อเป็น bullish นะครับราคา ADA ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ยเป็นตลาดหมีเป็น bearish นะครับ ADA ก็อาจจะลดลงได้ มันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อีกปัจจัยคือการนำ Cardano ฮะมาใช้โดยธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภคครับ ยิ่งถ้ามีธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ย นำ Cardano ไปใช้มากเท่าไหร่นะครับความต้องการ ADA ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ก็อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ทาง Cardano เองนะฮะหรือว่าระบบของ ของ ADA เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงนะอยู่ตลอดเวลานะก็ถ้าเกิดนำไปใช้เยอะมันก็ราคาขึ้นได้นะครับ ปัจจัยต่อมาคือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการใหม่ของ Cardano ฮะนะที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะก็คือการเปิดตัวบริการของ Cardano ก็คือพวกการพัฒนานะบล็อกเชนต่างๆด้วยนะครับก็ทำให้เพิ่มความน่าสนใจและก็ความต้องการ ADA เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งฮะสุดท้ายฮะการเปลี่ยนแปลงในเครือข่าย Cardano ฮะก็คือการเปลี่ยนแปลงใดๆในเครือข่ายของ Cardano เช่น การนำเสนอฟีเจอร์ใหม่หรือว่าการปรับใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยแบบใหม่ครับ ก็อาจจะส่งผลในเชิงบวกต่อราคาของ ADA เช่นกันนะครับ ยังไงก็ตามนะไอเหรียญนี้เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆนะฮะและปัจจุบันเนี่ยราคาก็ซื้อขายนะ ADA อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามหก ดอลลาร์ครับอ้างอิงจาก CoinMarketCap ฉะนั้นการจะขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในปีนี้ก็คือประมาณเท่าหนึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นก็ถือว่าดี แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ถือว่า นี่เป็นแค่ข่าวลือแล้วกันนะครับ ยังไงก็จับตาดูต่อไปใครที่ดอย ADA อยู่ก็ ถือมันไปนะดีกว่าขายแล้วขาดทุนนะครับผมหวังว่าคราวนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ยังไงช่วย support ช่องนี้ด้วยนะ ไม่เอา ADA นะครับ เติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับผมผมขอเป็นเงินบาทแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ